สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ 8 ซึ่งว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับมุมนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ 8.1 กันเลยนะครับ ลากเส้นต่อจุดตามลำดับ โดยใช้ดินสอและไม้บรรทัด แล้วระบายสีให้สวยงามนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับในการลากเส้น นักเรียนก็ลากไปนะครับ1 2 3 4 5นะครับนักเรียน แล้วก็9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะครับ อันนี้6 7 8นะครับคุณครูลากแค่คร่าวๆนะครับนักเรียน ก็ไม่ได้ จริงจังอะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็นบทเรียนที่ ค่อนข้างง่ายครับ21 22 23 24นะครับ25 26 28โอเคนะครับอันนี้ก็จบแล้วนะครับ แล้วก็ระบายสีนะครับนักเรียนจะระบายเป็นสีอะไรก็ได้นะครับคุณครูก็อาจจะระบายตรงนี้เป็นสี เขียวอะไรอย่างนี้นะครับ คุณครูคิดว่าคุณครูจะไม่ระบายดีกว่านะครับก็จะทิ้งไว้นักเรียนก็จะระบายตามใจชอบนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาของนักเรียนนะครับ อันนี้ก็5 6 7 8นะครับขอโทษครับคุณครูใช้เส้นโอเค5 6 7 8 9 10 7แล้วก็8 9 10 11 2 3 4 5 16นะครับ14เอาใหม่นะครับ อาจจะเร็วไปนิดนึงครับ11 10 11แล้วก็10 12นะครับ คุณครูขออนุญาตปรับเส้นนิดนึงนะครับ โอเค เอาใหม่นะครับ6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19 20 2 3นะครับ24 25 26 27นะครับ อันนี้ น่าจะผิดนะครับ20แล้วก็มา21ตรงนี้แล้วก็22 23 24 25 26 27 28 9 30นะครับ36 37 38 40โอเคประมาณนี้นะครับนักเรียน35 36โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับนักเรียน เราก็จบในหน้านี้แล้วนะครับ ในหน้านี้นะครับ คุณครูก็ได้สร้างรูปไว้แล้วนะครับ คุณครูก็ขออนุญาตเอารูปมาแปะเลยนะครับ เอารูปที่สร้างไว้มาแปะเลยนะครับ เราจะสร้างเป็นรูปอะไรก็ได้ครับนักเรียน คุณครูก็สร้างไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนักเรียนประมาณนี้นะครับ ซึ่ง นักเรียนจะทำรูปอะไรก็ได้นะครับ คุณครูก็เอามาแปะเลยเพื่อความสะดวก เราก็จบในแบบฝึกหัด 8.1 แล้วนะครับ พบกันใหม่ในแบบฝึกหัดต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับนักเรียน